เฮ้ยรถตาลีบัน ใช่ป่าวะน่ะ
ไปถามคนงามสักคำได้
หำสั้น
ว่ามันผิดตรงไหน ที่ว่าดอก
อุ้ย ไอ้เหี้ยโดนบอมโอ้โหแม่งโดนบอมแล้ว
ก็
เหี้ยมันเอาบอมยิงมันอยู่บนตึกกันนะไอ้เหี้ย ยิงบอมใส่เลยสัส โอเคไวเปอร์ระวังโดนบอมระวังโดนบอมไวเปอร์ไวเปอร์มึงขับเป็นไหมน่ะ
เล่น
ไม่ใช่ว่ามึงเติมปุ๊บมึงทำไม่เป็นนะฮาเลยนะ เออบินหนีไป มันมี sniper sniper เติมโคตรถูกเลย
ออกมาแล้วแม่งมาด่าแม่งมาว่ากูกูสัญญากูจะยิงให้หมด จะไม่ไหวแล้ว ร้อนสักพักร้อน
ตายหนึ่งตายหนึ่งเรียบร้อย
สักพัก ร้อนแบบพี่ซีดแล้วอีกสักพักจะร้อนแบบพี่ซีดแล้ว
ไอ้เหี้ยรถถังรัสเซียมา หลบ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 รถถังรัสเซียมา
เอ เอ สิบสอง ฮะ ฮะกูกลับมาเจอยุค
ลวงหนึ่งตาย
เอ เอ
ตายหายยัง ตายล่วง เฮ้ยเชี่ย แย่รถถังรัสเซียหรือเปล่าวะ
อย่าเล่นลูกซอง
เอาพวกเรานี่วะ ยิงพวกเด็กกัน ว่าและแม่งขโมย รถของเรา ดาวหนึ่ง เหี้ยเต็งใช้แต่บอมไอ้พวกนี้น่ากลัว ดาว
เออ
อ้าวพวกมันด้วยตายหนึ่ง
คืนนี้ไอเนี่ยมันสู้จริงแบ็คโคเวอร์
ตรงนู้นเพียบเลย ลวงอีกหนึ่ง headshot หัวนัดเดียวแตก
โอ้เดี๋ยวของ
เอ็ม ซี กับ sniper rifle
ไป
อ่ะตายอีกหนึ่ง ลากคมคม ตรงนู้นหมอบอะไรเห็นนะ
เหมือนมิดไนท์เขาจะทำมิดไนท์เขาปล่อยเปิดแบบนี้ ฮัลโหลภูมิ
เนี่ยลานกว้างนี่ลานปะทะมันเลยเนี่ย
เซิร์ชแมปสิ แร็กทูอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่ Ragdoll Testing เว้ยบ้าเอ้ย Rack Rich
ไม่โดนวะต้องให้เข้ามาใกล้อะ
Def Jam Development Def Jam
ออกมาแล้ว
โคตรนี้คือ
ลวงอีกหนึ่ง ลงไปอีกหนึ่ง บอกได้คำเดียวว่าเจ็บกับมึงอะ โดนนะ แต่ไม่ตายปิดชีพไม่ได้ หัวแตกหนึ่ง หัวตอนเอียงยิงนี่มันไม่คมเลยวะ ต้องยืนโง่ๆไปเลยอะยืนนิ่งๆไปเลยอะถึงจะโดน ลงไปอีกหนึ่ง โอเคกำลังเสริมมาแล้วไปไหนไม่ได้อะตอนเนี้ย มันคือลานสังหารดีๆเลย
เชี่ยเปิดคลิปนี้ไอ้เชี่ยไม่กล้าเปิดคลิปเลยเสียงเสียงนี่แม่งตาตึงอยู่เลย ถ้าเปิดไปนี่น่าจะเสียงเข้าใหม่
โอเคเฮลิคอปเตอร์
เชี่ยไม่ได้แล้ว
เฮลิคอปเตอร์ช่วยอะไรมั่งดีวะ
แย่แย่ระวังเสียงที่ทำให้พี่ตกใจนะเว้ย
อะไรวะ What อย่าเปิดเลยดีกว่ากำลังสงบศึกกำลังทำศึกอยู่
โดนระเบิดตะเกอ
แม่งพี่ไปอยู่เซิร์ฟแคลิฟอร์เนียแล้ว
ฮะ
พี่พี่ไอไปอยู่เซิร์ฟแคลิฟอร์เนียทำไม
เอาเอา
มันมีอยู่แค่นั้นนะจอมพี่พยายามหาแล้วอ่ะมันไม่มีแล้วไอ้ไอ้
เดี๋ยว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 
ใกล้เคียงอ่ะ
แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรพี่ไอกำลังเมามันอยู่ไม่เป็นไรพี่ไอเมามันเซิร์ฟ
เก็บไปห้าหัวแปดหัวแล้วเนี่ยเนี่ย
เซิร์ฟแคลิฟอร์เนียบางทีมันก็ไม่มีมันก็ไม่ส่งผลอะไรเลย เก็บ
ก็แย่ละแม่ง ping สี่ร้อย oh my god
ได้บ่ ยิงได้บ่
ลงอีกหนึ่ง
ยิงไม่ได้ไง reload ยัง reload ไม่เสร็จเลย
ลงอีกสอง
เดี๋ยวให้โหลดว่าเลย
เย้ดูดิ ping อะไร วาย ping อะไรเนี่ย ping สองร้อยเหรอ
โอ้เกมนี้กูต้องกั้นหายใจยิงอ่ะ
ping ร้อยเดียวเก็บเรือเลย
ใน Deadline แต่งปืนสไตล์ tactical rifle เล่นตามไปแล้วยิงแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่น Deadline ตอนนี้พี่ขอเล่นไดเลสก่อน
Deadline มันเป็นเกมแนว tactical ที่แบบว่ายิงหัวทีนี่คือสะท้านสะเทือนเลย
<laughs> แต่งปืนอะไรก็ต้องระวังอีกอะ
แต่งปืนผมแต่งลูกซองผมแม่งใส่หัวไฟแม่งยิงใครไม่ตายเลย
ลงไปอีกหนึ่ง ไปไม่ได้จริงๆว่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีมิกก็อัปเดตวันที่สิบเก้า
ไม่ได้ตั้งใจจะแคมป์นะแต่ว่าอยากจะไปที่นู่นแต่ไปไม่ได้เนี่ยมันมาเรื่อยๆเนี่ย กระสุนจะหมดว่ะไปเติมได้ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ ระเบิดมันเลยมึงเอ้ย
เพลงนี้มันไม่น่าจะใช่เพลง
คุ้มกัน cover ครบครบครบ จะไปหากล่องกระสุนนะมีกล่องกระสุนไหมมึงเนี่ย
ไม่เห็นตัวเลขแล้วก็น่าขัดใจ แล้วปืนก็ไม่โหลดด้วยโอ้เจ๋ง
ตายอีกหนึ่ง แม่งเข้ามาใกล้เลย
กูเป็นไร
ตอนนี้หาจุดเติมกระสุนไม่ได้เนี่ย ไปได้ไหมนะ
โอ้โหถนนถนนมีหินงอกออกมาด้วยโอ้เยี่ยมเลย
พูดด้วยกัน ยิงไป cover cover รถถัง เอ ที วี รัสเซียมา ปะทะไม่ได้วะ
มันมี map ไหนที่ยิงสมจริงกว่านี้
ดูจากทรงมันน่าจะเป็นระบบ first person third person เลยอะมันเห็นหมดอะ
ทำไมเกมมันต้องเป็น
ปืน first
first person ด้วยวาย
ปืน first person นะแต่แต่ถ้าเวลาเราไม่ใช้ปืนจะเปิดพีมันเป็นระบบปืนของ เอ ซี อาร์เอ
อุ้ยตายเลยเฮีย
ซี เอส อะ ระบบปืน เอ ซี เอส อะ
โดน เอ ที วี ยิงไอ้ชิบหายมันมันเป็นตอนขับอะมัน third person เลยอะ third เลยอะ มันเห็นหมดเลยอะ
พี่
เห็นกว้างด้วย
พี่พี่ พี่พี่
ว่า
มันเป็นระบบมันเป็นระบบเฉพาะหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นระบบ เอ ซี เอส อะบางครั้งปืนบางกระบอกที่เราจับมันจะหลายครั้งนะปืนบางกระบอกอะ
เออประมาณนั้นอะใช่ใช่ประมาณนั้นเลย